สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและก็ FC ครัวลำเพลินแม่สุภาพครับมื้อนี้ครับนายแม่สิพามาเบิง ม่อง ที่ว่าเซตของน้ำครับพี่น้องครับ
นี่นก
โอ้มีฮอดนกยูงทั้งตัวผู้ตัวเมียมีฮอดไก่หลายอย่างครับพี่น้องครับ
ลำแพนละลำแพนสวยดี
สวัสดีครับคุณนายแม่ครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
พาลอยอีกแล้วครับพี่น้องครับ เสือลายสุดแดงพาลอยแล้ว3คลิป4คลิปไปเลยบัดนี้ <laughs> หลังจากที่แขกกลับบ้านเหมือนก็มีเวลาออกมาเลาะถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับบัดนี้ครับ
เอา คือได้ยินว่าเพิ่นถมสันเด้ก็เลยอยากมาเบิ่ง้
โอ ยบ่ว่าแต่ถมครับ
โอ้แปดเออเกิดแล้วบาด
ตัดเอาต้นไม้ไปนะครับลงทุนบ่แม่นธรรมดานะครับต้นไม้หลายต้นล่ะ
ผู้ใดล่ะมาเฮ็ดให้มาดีให้
หน่วยพระอำนาจตัวมาดูแลครับ อินจิเนียร์โฟร์แมนครับ โอ้เพิ่นเริ่มปฏิบัติการแล้วพี่น้องครับนี่
โอ้ถมขึ้นก็บ่แม่นแคบๆเด้อ
โอ้
เนาะ
ง่ายครับนี่
ว้าย
ร่างกายงานสร้างเลยครับ
20ห้องว่าติ
20ห้องบ่
ห้องนั้น20ห้องหมดเลย ไม่ธรรมดาเลย
อนุโมทนาสาธุนำครับพี่น้องครับ
ต้นหยังต้นดูติ
โอ้มีฮอดยางครับนี่
ไม่ดู
ใช่ไหม
โอ้กว้างอยู่ ธรรมดาเลยนี่
โอ้
พูดอ่ะ โอ้
ต้นไม้ตัดต้นไม้มาแม่นหน่อยครับ <laughs> ลงทุนโอ้พ่อใหญ่อันพ่ออัน แน่นอนแต่เราสิเสียดายไม้แล้วเนาะ <laughs> ปลูกมาตั้งหลายปีแล้วนะครับ
ธรรมดา
เอาเพื่อความเจริญครับพี่น้องครับ
20ห้องห้องน้ำ20ห้องมันไม่ธรรมดา
พอไหมคนนั้นแม่ว่าพอไหม พออยู่แล้วเนาะ กว้างขวางพี่น้องครับป้าพี่มาเบิ่งครับ ตอนนี้เพิ่นเอาดินมาถมรถมาเกียร์เรียบร้อยแล้วครับนี่ เหลือแต่สิดำเนินการต่อย่ำใดครับนี่ โอ้กว้างดีครับนี่ อลังการงานสร้าง เหลือเฟือครับนี่ โอ้ ป่านวัดป่าครับเป็นธรรมชาติครับ มีฮอต นกฮอตไก่นกยูงก็มีไก่ก็มีครับหากินธรรมดาธรรมชาติ มื้อนี้วันหยังเนาะมันคือได้ยินเสียงฆ้องมื้อนี้ครับ
เข้าพรรษา
บ่
ตีฆ้องตีกลองกัน4 โมง 5 โมงเป็นจังซี่
ครับบรรยากาศ
แสดงว่าใกล้แล้วใกล้สิได้เฮ็ดแล้วตัวนี้
ใกล้แล้วบ่
สร้างอะไรเนาะสิมาเฮ็ด
แม่นคนที่ว่าสิเฮ็ดราคาโดมมาสิเฮ็ดให้ไปบ่ได้แม่พายางเราเบิ่งบรรยากาศจักหน่อยนะครับ โอ้ครับหม่องเจดีย์ใหญ่ครับพี่น้องครับโอ้ยงามคักเจดีย์ใหญ่นี่ อันนี้ก็ร่วมด้วยช่วยกันเหมือนกันครับแต่คนได้แม่ก็หมดบ่แม่นหน่อยนะครับเจดีย์นี่ซอยครับพี่น้องครับ โอ้กว่าสิเสียกัน พี่น้องหลายคู่หลายคนครับเพราะว่าสิบางคนก็บ่มีเงินก็มาซอยแห้งครับ ผู้มีเงินก็ซอยหลายก็ได้หลายก็ซอยหลายได้หน่อยก็ซอยหน่อยตามกำลังศรัทธาครับพี่น้อง กว่าจะได้เป็นรูปเป็นร่างมานะครับโอ้สุดยอด
ผู้ใดล่ะกวดอยู่หั่น
คือใส่สูทปานพระธุดงค์ปานพระป่าเนี่ย
พระคือคน
พระครับ
<chuckles>
แต่ว่าใส่สูทปานพระธุดงค์นะสีดำๆ
พระคือคนว่าติ
ป้ายนก
ว้ายนกยูง
ยูงเนาะมันคือ
สวยมากเลย
ไม่กลัวคนเนาะ เดินปอนธรรมชาติเลยด้วย
สองตัว สองตัวสวยมากเลย มันยังไม่ลำแพนนี่
ลำแพนลำเพลิน
นกยูงลำแพนแล้วลำแพนสวยดี
มื้อนี้ก็หลังจากที่ได้ฟังเสียงคุณนายแม่โอ้ลูกคอ32สั้นพี่น้องครับ
<chuckles>
สมราคาคุยอยู่นะครับโอ้ย อันนี้คือว่าลูกคอของแท้ครับ
<laughs>
แต่ว่าส่วนมากมันสิเป็นเสียงเอื้อนตามที่คุณนายแม่ว่าให้ฟังแม่นความละว่าอยู่นะครับ
เออเด็กน้อยเด็กน้อยซุมื้อมันเป็นจั่งซั้นล่ะมันจะเอื้อน
เสียงเอื้อน บ่มีลูกคอ
จะเออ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 
ม่วนๆอยู่ครับเนี่ย นี่ โอ้มันแกะสลักเป็นรูปลายหลายอย่างเนาะ
โอ้ฝีมือนี่บ่ธรรมดา
ทาทรงทาสีเรียบร้อยแล้วครับนี่
ไปอ้อมไป
นี่
ย่างไป
โอ้
เฮ็ดสะอาดสะอาดนี่แบบต้นไม้ต้น
ป้าแป้นนะหลวงพ่อหลวงพี่เพิ่นทำความสะอาดพี่น้องครับใบไม้บ่มีสักใบอยู่ถนนหนทางนี่ครับ กวาดเรียบหมดครับนี่
โอ้งาม
สุดยอดสุดยอดครับนี่
พระเจดีย์สาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อพี่น้องเด้อครับ
ขอบุญบารมีเด้อ
ครับ เฮ็ดคือเว้ย ประตูทางเข้าก็สิมีอยู่สองทางบ่ครับนี่ งามครับพี่น้องครับสวยงามสวยงามครับนี่ แกะสลัก ก็จะเป็นแบบว่า เกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวบ้านแหละนะครับพี่น้องครับอันนี้จะเป็นประตูทางเข้าครับทางออกทางเข้าสองฝั่งครับ โอ้ พระอาจารย์ก็สุดยอดเลยนมัสการครับโอ้ย บ่มีใบไม้สักใบเลยครับ เอ้าคือหาก็เห็นไงมาจำพรรษาอยู่นี่บ่ครับ โอ้พี่น้องครับนี่หาก็เห็นหน้าเห็นตาได้นะครับ ตามกันจักรูปครับอยู่นี่ครับ
สี่รูปครับ
สี่รูป มีเณรบ่บ่มีบ่ โอ้ ป้าเราขยันพี่น้องครับนี่ เอ้าเป็นพระอันธุดงค์อันหยังเหรอกรรมฐานบ่วัดป่าบ่
ธรรมดานี่แหละครับ
โอ้นึกว่าเป็นพระวัดป่า โอ้งามครับพี่น้องครับพิจิตรตระการตาครับเนี่ย ทางนี้ก็สิเป็นซุ้มแต่บ่แม่นทางเข้านะครับเป็นซุ้มประตูซื่อๆแต่บ่แม่นทางเข้า ทางเข้าก็สิมีอยู่สองฝั่ง เข้ากับออกครับ ทางหลังสิเป็นทางออกทางหน้าสิเป็นทางเข้านะครับ อันนี้ก็สิเป็นรายชื่อผู้ที่มาร่วม ทำบุญด้วยครับไม่ว่าจะเป็นบริจาคเงินและก็บริจาค แรงนะครับพี่น้องร่วมแรงช่วยด้วยช่วยกันนะครับหมู่บ้านต่างๆก็จะมีเขียนชื่อไว้หลายๆอย่างครับ หลายๆคนครับ มีลุงตู่บ่ล่ะ <laughs> บ่ได้ไปเฮ็ดนำเขาก็อยากมีรูปอยากมีชื่อนำเขาเนาะ <laughs> นี่อันนี้ก็จะเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของบ้านแพงครับพระพิรุณพุทธมหามงคลบพิตรครับพี่น้องครับนี่ ไปไทมาก็มาบนมาสักการะบูชาเพิ่นสิมาไข่ครับพี่น้องครับบนบานแล้วก็สิเอาไข่มาถวายแต่บางคนก็สำเร็จครับ ก็นำไข่มาถวายหลายแสน ส่วนมากก็สิเป็นหมอลำสาวน้อยเพชรแพงแม่สุภาพนะครับหลังจากที่บนไว้เพิ่นก็เอาไข่มาถวายครับนี่ ส่วนมากก็สิบนเรื่องฝนนี่นะครับเรื่อง พ่อแม่พี่น้อง FC มาเบิ่งนะครับพี่น้องครับ เบิ่งแล้วครับ ให้ประสบความสำเร็จกับประสบความสำเร็จอีหลีอยู่แล้วครับที่ผ่านมาครับเอ้า วันเข้าพรรษาแล้วมาฟังเสียงฆ้องนำกันครับพี่น้องเคยได้ยินบ่เสียงฆ้องฟัง อธิษฐานจิตนะครับเด้อ โอ้ คือเสียงกังวานม่วนแฮงนะนี่ โอ้ เป็นไงพี่น้องครับเสียงม่วนบ่ครับ สาธุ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 ครับ เอา โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องสักนิดเด้อครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง ครัวแม่สุภาพลำเพลินพี่น้องครับ ได้กดแล้วขอบคุณคุณตาผู้ใดที่กดฝากกดพี่น้องเด้อเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายสวัสดีครับผมจวดๆครับ